เป็นพี่สาวนป้าอยากจะขอบคุณลองสมเจดเจเพืคะที่จะให้บ้านอ่ะได้บัตรประชาชนละได้เป็นคนไทย แล้วมีบัตรของคนอื่นเขาอ่ะป้าขอบคุณเขาอย่างไรบ้างขอบคุณตรงนี้เลยค่ะใจของขอบคุณขอบคุณท่านไหนนะคะขอบคุณขอบกรรพูดเลยบอกเลยบอกเลยอยากกำลงใจเราให้หน่อยนะคะพูดอะไรกันซู้อยู่แล้วแหละคนนี้ตั้งแต่เล็กก็เป็นคนที่ซูซูอยู่แล้วแต่บ้านเขาก็ไม่ได้เล่นรอสนใจ ที่ามก็คุ้เล่าแล้วยายก็ดำรงชีวิตโดยการเก็บของข่าขายแล้วเราก็ไปซื้อเขาว่บล้วเหือยล้วอยู่ไหนถ้ารอยู่บ้านี่อยู่ข้าวถามด้านใชค่ะอคุณสำเร็งราเขนะฮะ้านะจใช่จะว้วนๆแล้วค่าใช่นัสนแหละขาวกันให้ดีพี่สัมารถได้เลยครับพี่สมแข d งต้อมตั ก็คงรู้สึกด mm ีใจที่ได้เจอพี่สาวนานๆไม่ได้เจอสักทีหนึ่งแต่ยังว่าต่างคนต่างก็มีนะพี่ดีมีภเมื่อมีโอกาสก็มีใจครับก็เต็มที่เลยครับาะไม่เคยเจอกันมาเลยตั้งแต่เล็กๆมาแล้วก็ไม่เคยเจอ